นี่โอ้โหร้อนมากวันนี้อากาศ เตี๋ยวน้ำใส ดู ครับ
ครับ
แนะนำเลยครับวันนี้มีเมนูอะไรครับ
ทำเย็นตาโฟกิน
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
ใช่
มีอะไรบ้างครับคุณจอมครับ
นี่ อันนี้
เห็ด
เห็ดนะ
อะไรเห็ดอะไรเอาเห็ดอะไร <laughs> เห็ดหิมะ
ใช่เห็ดหิมะแล้วก็กุ้ง
ใช่ อันนี้ กุ้งแล้วอะไรนะครับ
สดแล้วก็หมึกกรอบ
หมึกกรอบนะครับแล้วก็นี้เต้าหู้
เต้าหู้ แล้วอันนี้ก็เลือด
เลือด หมูนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดมากอะไรนี่อะไร
อันนี้ก็
อันนี้คือถั่วงอกกับ
สี ถั่วงอกแล้วก็ผักบุ้ง
บุ หมูสับนะครับอันนี้มีวันนี้เรามีกี่เมนูครับมี เย็นตาโฟ น้ำใส
น้ำใส
แล้วก็ต้มยำก็ได้นะครับ
ใช่แล้ว อันนี้คือซอสเย็นตาโฟ
นี่เป็นกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวของเรานะเจียวเองนะฮะหอมฟุ้งเลยนี่
ซงเย็นตาโฟ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ สำคัญที่ตรงนี้เลย
ถ้าไม่มีกระเทียมเจียวไม่อร่อย
ต้องเจียวเองถึงจะอร่อย นะครับ
ลูกชิ้นปลา
แล้วก็เดี๋ยวมาดู ในหม้อ ของเรา นี่ครับโอ้โหดีเดือดพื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 ดเลย โอ้เดี๋ยวก่อนมันเป็นฝ้า ใช้เตาฟืนเตาถ่านนะครับ นี่
ว้าว
น้ำก๋วยเตี๋ยวของเราหอมฟุ้งเลยนะครับ ใสนะครับ
เราก็จะปล่อยให้มันนะ
แล้วก็มีลูกชิ้นด้วยไปเอาลูกชิ้นมาก่อน ให้ดูก่อนมีลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นปลา นี่ครับเต็มเลยนะครับ โอ้ มีซอสเย็นตาโฟด้วยนะครับ
นี่
อันนี้เป็น
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลานะครับ เส้นแล้วก็มีทั้งหมด3แบบ เส้นบะหมี่เส้น เล็กกับเส้นใหญ่นะครับ
นี่เราลืมพูดถึงอันนี้
พริกเผา
เอาแล้วก็
อย่างดีนะครับโชเซ้งนะครับ
พริกแห้งด้วย แล้วก็น้ำส้มสายชู
โอเค เดี๋ยวมาติดตาม
ตอนกิน
ดูตอนรับประทานอีกทีหนึ่งนะครับผมเอ้า น้ำใสน้ำใสน้ำใส นี่ ยอดปะน้ำซุปน้ำซุป ดูให้วุ่นวายหมด เอา น้ำซุปนี่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส แจ๋วเลย นี่ครับ
ล้นชามเลย
พอ นี่โอ้โหร้อนมากวันนี้อากาศ เตี๋ยวน้ำใส ดู ชาติได้ ร้อนมาก ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับแบบนี้ ชัดกันเลย ปรุงสักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟขอใส่กุ้งเลย
เย็นตาโฟทะเล
ดีเหมือนกันนะ นี่ หม้อนี้ลงทุนเท่าไหร่700แต่กินคุ้มบอกเลย
กินได้ทั้งวันอ่ะ
เนี่ยดูดิ หมูสับ ตับ ไส้หมู
ข้างหลังนี่นะ
ข้างหลังอีกบานเลย นี่ปลาตรงปลาเส้นครบ เลยครับ ประมาณ700อ่ะ แต่เราโชคดีเรามีหม้ออยู่ฮะหม้อก๋วยเตี๋ยว เนื่องจากแต่ก่อนเคยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ อันนี้ไม่ได้ขายแล้ว ไม่มีเวลาเอาเลย ลุย เจ๋ว บรรยากาศดีด้วย ฝนจะตก ฝนจะตกแต่ไม่ตก ดู ลมก็ไม่พัดเลย ร้อนมาก